I'm in California where it never rains.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะมาเดินเล่นค่ะ วันนี้ก็มีแดดอีกเช่นเคย แล้วก็มาเจอโคไอ อะไรอ่ะ เหมือนกับหัว หัว กะหล่ำปลีบ้านเรานะคะ เนี่ย อันนี้เพิ่งเพิ่งเคยเจอเลย ปีนี้เพิ่งเห็นค่ะ
Schön Rosenkohl, ja.
เข้ามาใกล้ๆหน่อย
Ja,
อ่ะ ganz nah dran bitte ดูค่ะ
ja, ja,
ป๊าดเป็นแต่อ่อนซ่อนวาแท้ Guck mal von unten
ja, ja.
เนี่ย จากข้างล่างไปข้างบนหน่อยค่ะ von unten zu oben ชัด
Sehr schön, ja.
สิ
Ja, guck mal an, ja.
ค่ะเบิ่งดู <laughs> เป็นตาสะออนบ่
<laughs> Oh ja.
มึงเนี่ยออกเอ่อเขาเรียกอะไร เอิ้นบ่ถึกละ เอ่อออกตั้งแต่เงาจนมาฮอดยอดเบิ่งค่ะสุดปัดเลย เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเนี่ย โอ้สะออนข้างนอกโอ้ยสะออนค่ะ เพราะว่าเป็นคนรักผักผลไม้ชอบพืชผักผลไม้มึงมึงจากข้างล่างหน่อยค่ะชัดสิ
Mhm.
Von unten นะ ดูค่ะ เนี่ย อืม <laughs> อันนี้ปกติปกติจะเอาไป ถ้าคนไทยเราจะไปต้ม แล้วก็กินกับน้ำพริกกะปิเนาะ แต่ว่า เออพอดีมีผู้ผู้รู้มาก <laughs> แนะนำมาค่ะ
Mhm.
คุณลูกสาวแนะนำมาว่า มันผัดน้ำมันหอยอร่อยแม่ก็เลยลองผัดดู อร่อยมากเลยค่ะ เนี่ย ดูค่ะ ดู ป๊าดเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เออตั้งแต่ผัดมาเดินเล่นไม่ยางเล่นเพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ เบิ่งเป็นตาสะอ่อนข้างเนาะ ดีอุบาท <laughs> เออเบิ่งแน่
Mhm. Ja, sehr viel, ne?
ป๊าดดกค่ะ ดกตั้งแต่เงาขึ้นมาจนหอดยอดค่ะป๊าดสอนค่ะ อืม จะไปทายไกลไรเดี๋ยวคนสิเข้าใจว่าเขาหนสิเป็นรักนี่นะ <laughs> Nicht mal denken wir wir wollten wir wollten
Nein.
เอ่อเข้าเห็นนะ อืม อือสะอ่อนเนาะ นี่แหละ พืชผักสีเขียว
Möchtest du ein bisschen näher, mein Schatzi?
ป๊า ด นายนายนาย
Hier ist noch.
นาย มามาออกมา <laughs> ออกมา นานแล้ว คุณผู้ชาย เดี๋ยวดิฉันจะออกไปข้างนอกนะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราจะมาขโมยเพราะว่าดิฉันมีเป้สะพายข้างหลัง
Schatzi, Schatzi, hallo.
เนี่ย Ich,
Du musst.
ich, ich habe mit dir geredet, gar kein Problem, alles gut. Bei so das, ne? So, alles gut, ne? Bitte schön. <laughs> Und komm Auto, mein Schatz,
Ja, lass kommen.
ne?
Hier kein Auto auf dem Feld, mein Schatzi.
Alles gut. Wir gucken nur, schauen, nur so.
Hier nochmal, Schatzi. Ja, ja, ja.
Ne? Guck mal, wie schön. Guck mal, ganz lang da. Ne? So. Ist gut? Ne?
Nochmal.
โอเคนะคะ วันนี้มา <laughs> พามาดูพืชผักเช่นเคยเนาะค่ะ พามาดูพืชผักเช่นเคยแล้วเดี๋ยวเราเดินกันต่อนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
Bye, bye.
<laughs>